แล้วก็ตัวผู้หญิงเดี๋ยวผมจะหาใส่ไอ้นี่อะไรวะ ไอ้
ใช่
อะไรวะ
บอลดำก็ได้
เออมังกรดำผู้ชายใส่ขาวเก่าผู้หญิงใส่มังกรดำเท่นะเว้ย สวยนะผมว่าสวยนะ
ไอ้เน็กนี่เชียร์แต่คุมที่มึงมีนะไอ้สัตว์
เฮ้ย
ป่วยไม่เชียร์ได้ไงเฮียกูซื้อ2,000ไม่ขายไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งเชียร์แต่คุมที่มันมีมันไม่ต้องซื้อไอ้เหี้ย มึงไม่เชียร์คุมไอ้นี่บ้างวะ
เอาเอารับพ่อกับนะ เอารับพ่อ
มึงไม่เชียร์คุมแหยมมึงไม่เชียร์คุมแหยมบ้างวะคนอื่นจะได้ซื้อบ้าง
มึง
กูจะไม่ต้องซื้อ
ผมไม่ใช่น้องไอ้แปลงอ่ะดิ
เฮ้ย ไม่ใช่น้องไอ้แปงมึงก็ มึงน้องกูไอ้แปงมันพี่กูอ่ะ
เออ เออ
มึงก็ต้องน้องเล็กกับเด็กไอ้เหี้ยมึงจะไม่น้องไอ้แปงได้ไง
แต่มันลูกกูนะมึง
ไม่เกี่ยว
เออแต่ไอ้แปงมันเป็นลูกไอ้โจ้ไอ้
มันเป็นลูกกูนะมึงไอ้เหี้ยกูเลี้ยงมาตั้งแต่เซียนสี่นะ
ลูกเมียน้อยไอ้เหี้ยกูว่าไอ้นี่ก็ลูกเมียน้อยไอ้โจ้อะวะ น้องพี่เป็นน้องไอ้แปงอ่ะศักดิ์ก็เป็นเหมือนน้องอ่ะ
ไม่ที่อยู่เพชรบุรีไม่ใช่อะไรนะหากินง่ายเหี้ยตามสี่แยกอะสิบล้อแวะบ่อย
อืม แต่งได้แล้วเว้ยแต่งเลยดีไหมว่า
เอ้ยอยาผมหน้าดิ
ไอ้เน็กมันตัวที่มึงหลุดไปมันให้
เออปล่อย
skill เวล100มาป่ะ
เออ
ตัวโนโฮอะเหรอ
ใช่ แจ้งไปเป็นอาทิตย์แล้ว
เส้นใหญ่จังวะโห จะเอาอะไรก็ได้นี่หว่า
เฮ้ยมันไม่ได้สิของฟรี
ขนาดขนาดลงบูทหลุดยังได้เบอร์อะที่ดู
ลูกเกมลูกเกม
เออมันต้องได้แล้ว ของมันต้องได้ อืม
ได้อยู่คนเดียวด้วยนะเปิด
อืม
คนอื่นไม่มีใครได้ได้อยู่คนเดียว
ไม่เอาหรอกคนไหน เราใกล้ตันแล้วไม่ต้องได้หรอก
มังกรดำนี่500ได้ไหม
400
ไม่ถึงแล้วตอนนี้ไม่น่าถึงแล้ว
400 ตัวหญิงอะนะ
เออ
เออ400
ประมาณอยู่นั่นแหละประมาณ400
แล้วตัวไอ้คุมไอ้คุมสีแดงไอ้คุม ผู้หญิงอะไอ้คุมอะไรวะไอ้กุหลาบฤดูร้อนนี่ขายได้ไหม
น่าจะถูกแล้วเด็ก
30,000
ตอนก่อนอะแพงอยู่เดี๋ยวนี้ซื้อเอามาใส่กล่องใส่อะไรสุ่มมันออกง่ายแล้วไง กุหลาบฤดูร้อนจะขายทำไมมันบวก10อยู่แล้วเก็บไว้ใส่เด็ก
ไม่ถ้ามันถูกอะผมจะโยนถ้าไปรับไอ้มังกรดำมาจะโยนใส่เลย
จะบวกค่าใส่ไหมล่ะ
เออ
ก็จัดไปเลย ไม่มีราคา
แต่ถ้าเกิดเก็บไว้แบบอยากแบบสวยๆชอบก็ไม่ต้องนะผมว่าไปซื้อเอาดีกว่าซื้อเอามันก็อยู่นั่นแหละ400-500เหมือนกันนะ60อะผู้หญิงอะ ผมมันสวยดีผมเนี้ยไอ้ผมกุหลาบเนี่ย
หรือว่าตัวดาบนี่กดไอ้โอสถให้มันดีวะ ไอ้มันมีโอสถโอสถเลจี น่าจะได้อยู่มั้ง30 วัน
ถอน ไอ้มัดโง่มันด่าใครอะโพไซดอนอะ ไอ้มัดโง่มันคือใครอะ
ทำไมมันเดือดกันจังวะ
ไอ้ต่อยหมอยไง
อ๋ออ้าวมันไม่ถูกไอ้ต่อยหมอยอะ
ไม่ใช่ไอ้แสงชัยแหมแซวเล่น
อ๋อ
ทำให้เขาเกลียดกันอีก
<laughs> แย่แย่เลยแย่เลย
ไอ้แสนชัยไอ้แสนชัยอ๋อไอ้แสนชัยเซียนสี่ที่ดันขึ้นมาเรียนห้า
นี่ไง แสงชัยเออแสงชัยมวยไทย
เออ
อ้าว
ยิมอ่ะ
กูลงวอลแทบไม่เคยเจอมันเลยมันเพิ่งมาลงเลยวะ
นี่ไง
เนี่ย
นี่ไง
เจอละ น่าจะเพิ่งมามั้งเห็นเดือดมั้ง
ทำไมมันเดือดกันจังวะ
แล้วก็ไอ้นั่นอีกตัวหนึ่งอ่ะ
มาปั่นประสาทเฉย
แล้วก็ไอ้ชายป๊อปอีกตัวหนึ่งอ่ะหายไปป่านนี้มันจะ160แล้วมั้งกูเห็นตั้งแต่150จนตอนนี้มันกูไม่เจอมันนานแต่มันยังเวลอยู่เห็นชื่อมันขึ้น drop ของอยู่อ่ะที่165น่าจะตอนนี้น่าจะ 158 59แล้วกูว่าเวลอะ
โอ้โหเหี้ยถอน
ไอ้ป๊อปอะ ป๊อปไอ้ป๊อปแต่ก่อนที่เล่นดาบอ่ะ ตอนนี้เล่นนินจา
ป๊อปไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปแต่ก่อนที่ไอ้พวกมารพเนจรเขาด่าอยู่นะ ตั้งแต่เซียนสี่อ่ะ
ใช่
เฮ้ย
รักเขาอ่ะเจ๋ง
แล้วตี้นี่ไอ้นี่อย่างเนี้ยไอ้บาลานซ์ทำตี้ทำอะไรกันอย่างไอ้ตี้เนี่ย
อืม เอาละ
เหี้ยไม่เด้งเลยวะ
นี่ไงผมว่าเท่นะ ใส่ขาวเก่าอ่ะ ทั้งตี้อ่ะ
แล้วก็ให้เลย ยกตี้
ไอ้เหี้ยมันยังไม่ตายอีกเหรอวะ คิดว่ามันตายไปแล้วเนี่ย
เงียบกริบเลย
ไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วก็ เอาลาย ลายน่าจะกดให้หมอมั้ง
ฮิวแม่งไม่ติดสหายเลย ฮิวยังไงวะหมอไม่ติดสหาย
นี่ช็อตเนี้ยแหละได้แดกไม่เหลือ
เฮ้ยหมอไม่ติดสหาย
อ๋อไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวธนูของไอ้เพื่อนในนั้นมันชื่อยะถาวริวหานี่หว่า
โอ้โห40,000ไอ้สัตว์
ไปส่งเฟซไม่เคยได้ลูกแก้วนะไอ้เหี้ย
ดูลูกแก้วแน่ ขอดูดแน่ ไอ้เหี้ยแก้ไม่ได้ ทำไมเราแก้สามเหลืองก่อนแล้วแก้พิษต่อแก้ไม่ได้แล้วอ่ะพี่
มันดีเลย์นิดนึงอะกล้าประมาณวิสองวิอะ
มันเปลี่ยนแล้วเหรอ เหรออ๋อ
อืม มันกดแบบรัวๆเลยไม่ได้
แล้วแก้ผิดไม่ได้เอามาด้วยนะเหลือสี่อันต้องใช้อยังประหยัด อะไรวะเลือด20,000ป่า5%ได้มา700
แล้วกระบี่โนหนึ่งนี่ไม่เวลเหรอครับ
ไม่มีของไอ้เน็กบวกแตกไปหมดแล้วเซ็ต
อืม
ผมถามมาแล้วผมบอกว่าไอ้เน็กเซ็ตไอ้นั่นมึง
สวย
ยังอยู่เปล่าได้ที่ให้ไปเหลือไว้บวกแตกหมดแล้ว บวกข้ามแตกแล้วก็บวกต่อด้วยแตกเลย เรียบ น้องผมจัดให้หมดแล้ว
อ๋อเหี้ยเกิดผิด
บรรณาการให้หมดแล้ว
ไม่ต้องคิดมากใช่ไหม
เออไม่ต้องกังวลใจอะ ว่า แกจะไปบวกเสียตังค์
แล้วเซ็ตหลบตอนนี้กล้าใส่อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ตอนนี้อันนี้เอามาใส่ลงบ่อเมื่อกี้
แค่ลงวอลใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ย
ไอ้เน็กมันกลัวผมฟุ้งซ่านไงเดี๋ยวผมเอาไปบวกไปแล้วเสียเงินเสียทองใช่ป่ะบวกให้แตกๆก็เลย จบไปใช่ป่ะ
จะได้จบจบ
ใช่
เออจะได้ไม่ต้องไปผมจะได้ไม่ต้องไป
ก็ได้จบไม่ต้องทำอีก
เป็นห่วงพี่ชายนี่หว่า
เผื่อแอบผมไปบวกอะไร ใช่มันกลัวผมไปเสียเงินเสียทองมันเนี่ยใช้ได้คนอย่างเงี้ยเด็กอย่างเงี้ยใช้ได้
อืม
เออ
<laughs> เอ้ย ใครมันยิงวะ25,000แม่มันเห็นผมแล้วเหรอวะ
ใส่เวลสองใส่เวลสอง13 เมตรเลยดีกว่า
ไอตัวทวนไม่ได้ใส่แหวนผลนะแม่อย่าลืมนะ
ได้ได้ได้ไปเลย เดี๋ยวผมกำลังยังวิ่งอยู่
เออ
ใส่สร้อยหนึ่งแทนทุกตัวเลยแทนที่ไปอ่ะ
ทดสอบ
ไม่ใส่ มันจะรวยเกินไป
เอาสร้อยบวกหกผมไปใส่ก่อนไหม
บวกหกไม่เป็นไร เดี๋ยวต้อง
ไม่ได้ใส่นะผมใส่สร้อยแทน
มาเร็ว เร็วไปเร็วกลับอีกลำบาก
โอ้ยไปเทวอะไรอ่ะผมจะไปใส่ไปทำอะไรมาเซ็ตผมไม่ได้ฟูลขนาดนั้นไม่ได้12ผมก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้ว <laughs> ใส่ไปจะใส่ไม่ใส่ก็ไม่มีประโยชน์อันนี้มันกันแบบกันดีกว่าไง
ย่อยอารมณ์ดีกว่า
ดีกว่า
บ้านแตกบ้านแตก
บ้านมันก็แตก
แฮกกับทวนเป้ได้ไหมใส่เวลสองหมดอะ
ฮะ
ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่
มันถ้า1-1อ่ะแค่ ไม่ต้อง test แล้วมั้งเมื่อวานนนท์ test ให้ดูแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้กับทวนไม่เคย
โอ้ยห้าเที่ยงแท้ออกมันก็ตายดาบยังตายเลยจะเหลือเลย ผมโดนไอ้บิลเลียนตีตายตลอดนะ
อืม
ห้าเที่ยงแท้มันออกตายแล้ว
มัน ไอ้ ไม่ได้ใส่วินี่นะจะใส่แบบเวลสองทั้งหมด
เออ ก็เมื่อวานนี้นนตีก็ห้าเที่ยงแท้ออกก็ตายหาแล้ว ไอ้ห้ารวมหนึ่งดิ
นะ อารมณ์เป็นหนึ่ง
ไม่ใช่ห้าเที่ยงแท้ ห้ารวมหนึ่งออกก็ตายหาแล้ว
แสดงว่าโนโฮตอนนี้ก็ใส่เวลสองได้ทั้งหมดอะ
ก็ใส่ได้ทั้งหมดแหละแต่ damage พื้นฐานอาจจะไม่แรงอาจจะตีแบบ
ไม่ลอง
หลักพันอะหลักแบบ7-8 พันแต่ว่าพอปานออกปานลุ้นแค่ปานออก
แต่แต่ปานจะไวกว่าเดิมทวนก็เหมือนกันใช่ไหม
เออ มันจะออกมาแล้วมันจะแดง คือมึงไม่ต้องสลับอาวุธอะไรเลยมึงแค่สลับคุมแดงมึงก็เป็นเวลสองมึงก็แดงนาน สลับกลับคุมเป็นโยกเลยพอแดงปุ๊บก็สลับกลับเป็นโยกแค่สลับแค่คุ้มอ่ะไม่ต้องถืออาวุธสองอันนะง่าย
อืม อืม เป้จะเอาเซตเวลไหม เซตเวลอยู่เนี่ย
มามามา
ก็ มาตรงไอ้นี่
เร็ว เร็วดาบมาละ
เซตดีตัวฮารินแม่ได้เช็คไว้มั่งป่ะนะว่ามันเป็นยังไงมั่งไอ้กี่เปอร์เซ็นต์เหลือเท่าไหร่เหี่ยวทนอ่ะเดี๋ยวพอเป้ไป
เยอะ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 ยังเหลือเยอะอยู่เหลือเพิ่งซ่อมตอน ช่วงหัวค่ำเอ้ยไม่ใช่หัวค่
เป้ชอบมาดูเป้ชอบกลับมาดูอีกทีนึงผ่านไปประมาณน่าจะเข้าวันที่สองอ่ะ
ำได้อยู่ได้อยู่มีโนโฮสองตัวไม่น่ามีปัญหาแล้ว
เป็นห่วงไหมเป็นห่วงเดี๋ยวไอ้เน็กไปทำงานปุ๊บพอเป้ตายไปปุ๊บตี้มันแตกพอเป้หลุดไปปุ๊บไอ้เน็กก็ไม่อยู่จอด้วยผมอยู่คนเดียวผมเหงาเลย เวลไม่ได้
เหงาไม่ต้องเหงาไปหรอก
พรุ่งนี้เสาร์นี่หว่า
ใช่พี่
เหงาแล้วมันค่าไฟมันจะไม่เปลืองไงมันจะไม่ได้เปิดคอมอีก เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้พวก คนจุดหม้อมันจะว่าเฮ้ยทำไมใช้ไฟน้อยจัง
เท่าไหร่นี่หว่า
เออนี่
อืม
ไม่ใช่
มาแล้ว